สวัสดีนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนหัวข้อ หนึ่งจุดห้า นะคะ เรื่อง การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบสาม นะคะ จงพิจารณาว่าพหุนามในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์หรือไม่นะคะ เอาเรามาดูตัวข้อแรกนะคะ วิธีการคิดนะคะ ความรู้เดิมนะคะที่สอนไปเมื่อคาบที่แล้ว ตรงนี้นำมาประยุกต์ใช้ด้วยนะคะเราดูโจทย์ข้อแรกก่อนนะคะ ดูนะคะ โจทย์ข้อแรกนะคะ ตรงนี้แนวคิดนะคะ ให้เอาตัวเลขข้างหน้านะคะ เมื่อครูเคยสอนนักเรียนแล้วนะคะ ตรงนี้ข้างหน้า x กำลังสองก็คือเลขหนึ่งนะคะอ่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือหนึ่ง นะคะอ่าเราจะเขียนหรือไม่เขียนแต่นักเรียนต้องรู้นะคะ ว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเลขเก้านะคะ ตรงนี้เลขหนึ่งนะคะ เราก็เอามาเขียนเลขหนึ่ง เลขเก้านะคะ นี่เราไปคิดนะคะ แนวคิด เสร็จแล้วเราก็หาเลขนะคะที่มาคูณกันแล้วได้หนึ่งก็มีหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ แล้วเก้านะคะ เลขที่เราใช้ได้ ความจริงแล้วเก้าคูณ กันแล้วได้เท่ากับเก้านั่นมีหลายตัวนะคะ แต่ตัวที่ครูไปคิดในเศษกระดาษแล้วที่ใช้ได้นะคะ ก็คือสามคูณสามนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตรงนี้นะคะมาคูณกันสามคูณหนึ่งได้สามนะคะ แล้วก็เครื่องหมายบวกสามคูณหนึ่งก็ได้สามบวกกันนะคะ ตรงนี้ได้เท่ากับหกนะคะ ต้องได้เท่ากับหกซึ่งมันจะต้องมาเท่ากับตรงนี้นะคะ พจน์กลางนะคะ ถ้ารวมแล้วตรงนี้ได้ไม่เท่าแสดงว่าตรงนี้นักเรียนแทนค่าผิดนะคะ นักเรียนต้องเอ่อทำใหม่จนกว่าคำตอบตรงนี้บวกกันแล้วได้เท่ากับหกนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูวิธีการเขียนนะคะ ทบทวนนะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกอย่างนะคะ วิธีการเขียนครูบอกนักเรียนแล้วนะคะว่าให้เราแยกออกมาเป็นสองวงเล็บ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หลักการเหมือนเดิม แยกออกมาสองวงเล็บนะคะ ตัวแรกตรงนี้คือเลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่าเราก็ใส่หนึ่ง ตัวแปรก็คือ x นะคะอ่าตรงนี้ก็หนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่ง หนึ่ง x นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เรามาดูนะคะ ครูบอกว่าให้เอาตัวหลังมาไว้ วงเล็บแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบวก สาม อ่าบวกสามนะคะ สองตัวนี้นะคะ ที่ครูหามาได้นะคะกับตัวที่ครูเขียนคำตอบไว้ก่อนแล้วนะคะมีค่าเท่ากันนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ x นี้เท่ากันนะคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าวงเล็บแรกหรือวงเล็บที่หนึ่งกับวงเล็บที่สองนั้นนะคะมันมีค่าเหมือนกันนะคะดังนั้นเวลาเรามาเขียนนะคะเราก็มาเขียนในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะดังนั้นเราก็สรุปได้นะคะว่าตรงนี้เป็นพหุนามนะคะก็ x ยกกำลังสองบวก หก x บวกเก้านะคะเป็นพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะนี่คือข้อที่หนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูข้อที่สองนะคะข้อที่สองใช้หลักการเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งนะคะครูก็เอาหนึ่งมานะคะหนึ่งต่อมาตรงนี้นะคะก็คือลบแปดนะคะลบแปดทีนี้ครูก็ไปนึกมาแล้วนะคะว่าเลขที่คูณกันได้เท่ากับหนึ่งก็คือหนึ่งคูณหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวที่คูณกันได้เท่ากับลบแปดก็คือสองคูณลบสี่นะคะความจริงแล้วมันมีหลายตัวนะคะที่คูณกันแล้วได้ลบแปดแต่ตัวนี้คือตัวที่ใช้ได้ที่สุดนะคะพอเสร็จตรงนี้นะคะครูก็มาคูณกันนะคะลบสี่คูณหนึ่งก็ได้ลบสี่นะคะสองคูณหนึ่งก็ได้สองแล้วเราก็มาบวกกันนะคะสองบวกลบสี่ได้สองเท่ากับสองบวกลบสี่ได้ลบสองนะคะตรงนี้จะต้องเท่ากับพจน์กลางนะคะครูพูดแล้วนะคะว่ามันต้องสัมพันธ์กันนะคะทีนี้วิธีการเขียนวงเล็บนะคะแยกออกมาเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิมนะคะดูนะคะนักเรียนดูนะคะวงเล็บแรกตรงนี้คือเลขหนึ่งนะคะอ่าตรงนี้ก็หนึ่งนะคะตัวแปรคือ x อ่านะคะอ่าดูนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาไว้พจน์อ่าวงเล็บแรกนะคะลบสี่ตัวหลังนะคะไว้วงเล็บแรกแล้วก็ตรงนี้บวกสองอ่านะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ x นี่เท่ากันนะคะตรงนี้กับที่คิดมากับที่ครูเขียนไว้ก่อนนี้เท่าไม่เท่ากันนะคะเราไม่สามารถมาเขียนในรูปของเลขยกกำลังสองได้เราก็จะสรุปว่า x กำลังสองลบ สอง x ลบแปดไม่เป็นนะคะอ่าไม่เป็นพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะอ่าต่อมานะคะเรามาดูข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ ตัวอย่างที่ยกมาสอง สองข้อนี่ ข้างหน้านะคะจะเป็นหนึ่งหมดเลยนะคะแต่ว่าข้อที่สามนี้นักเรียนดูนะคะ จะมีเลขสี่นะคะเอาตัวแรกมาก่อนนะคะเหมือนเดิมก็คือเอาสี่แล้วก็เอาเก้ามานะคะครูก็มาเขียนบรรทัดแรกสี่แล้วก็เก้านะคะ ตัวที่คูณกันได้สี่นะคะที่ครูคิดแล้วว่านำมาใช้ได้ก็คือสองคูณสองนะคะแล้วก็เก้าก็คือลบสามคูณลบสามนะคะเสร็จแล้วครูก็เอาลบสามไปคูณกับสองได้ลบหก นะคะแล้วก็บวกกันลบสามคูณสองได้ลบหกนะคะตรงนี้ ลบหกบวกลบหกได้ลบสิบสอง อ่าตรงนี้นะคะมันต้องสัมพันธ์กับพจน์กลางนะคะก็คือลบสิบสองนะคะ อ่า ครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดนักเรียน บวกกันแล้วไม่ได้เท่ากับลบสิบสองนักเรียนต้องไป ดูตรงนี้ใหม่นะคะไปจัดการตรงนี้ใหม่เพื่อที่จะให้ตรงนี้ได้เท่ากับลบสิบสอง เสร็จนะคะ ครูมาเขียนวงเล็บนะคะดูนะคะตัวแรกก็คือสองก่อนใส่ทำเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิมนะคะ ทำเป็นสองวงเล็บ ตรงแรกนะคะก็คือสองตัวแปรก็คือ x นะคะตรงนี้ก็เป็นสองตัวแปรก็คือ x นะคะอ่าสองนะคะต่อมานะคะเราจะใส่ตัวไหนก่อนตัวหลังก่อนนะคะมาวงเล็บแรกก็คือลบสาม อ่าตัวแรกนะคะวงเล็บที่สองลบสาม อ่าดูนะคะคำตอบของครู กับที่เขาเขียนไว้ก่อนแล้วนะคะมันเท่ากันอย่างตรงนี้นะคะวงเล็บที่หนึ่งกับวงเล็บที่สองนี่ นะคะอ่ามันเหมือนกันนะคะดังนั้นเรามายกกำลังสองได้นะคะเราก็จะสรุปว่า สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบสิบสอง x บวกเก้า เป็นพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะอ่าต่อมาเรามาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ อ่าโจทย์นะคะ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะคะเราดูตัวแรกนะคะคือสี่แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งนะคะครูก็มาเขียนสี่กับหนึ่งนะคะอ่าตัวที่ครูหามานะคะที่ได้คูณกันเท่ากับสี่ก็คือสี่คูณหนึ่งนะคะแล้วก็หนึ่งคูณหนึ่งนะคะอ่านี้ก็จับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะแล้วก็บวกกันนะคะ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะห้าตรงนี้ จะท่องเต้ากับพจน์กลางตรงนี้นะคะอ่าได้แล้ว พอได้ตรงนี้นะคะครูก็จะมาเขียนเป็นวงเล็บนะคะเป็นวงเล็บอ่าเหมือนเดิมนะคะแยกออกมาเป็นสองวงเล็บ อ่านะคะ ตรงนี้ ตัวแรกนะคะก็คือสี่ก่อนนะคะสี่แล้วก็ตัวที่สองก็คือหนึ่งนะคะตัวแปรก็คือ x ตัวแปรก็ x นะคะอ่าต่อนะคะตรงนี้มาดูอ่าตัวแรกนะคะที่ใส่วงเล็บแรกก็คืออยู่ตัวข้างหลังนะคะก็คือหนึ่ง บวกหนึ่ง อ่าแล้วก็หนึ่งตัวแรกนะคะวงเล็บที่สองบวกหนึ่งนะคะอ่านักเรียนดูนะคะสองวงเล็บเนี้ย มันไม่เท่ากันนะคะวงเล็บแรก สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งอ่าวงเล็บที่สอง หนึ่งบวก x บวกหนึ่งนะคะหรือ x บวกหนึ่งนะคะอ่าตัวนี้ กับตัวนี้เท่ากันนะคะ อ่า หนึ่ง เอ็กซ์ กับ x นี่เท่ากันนะคะทีนี้เราก็สรุปนะคะว่า สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะคะ ไม่เป็นพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ จากตรงนี้นะคะถ้านักเรียนดูจากที่ครูสอนนะคะนักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ไปดูเพิ่มเติม นะคะเพิ่มเติมจากใน Google Classroom นะคะของสสวทแล้วก็ ดี แอล ที วี นะคะส่วนตรงนี้ครูก็จะ พาขึ้นไปไว้ใน Google Classroom ด้วยนะคะนั้นครูจะนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะ